สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ โอเคนะครับเป็นอันว่าหลังจากที่เราซื้อต้นทุเรียนพันธุ์ตัวนี้มาไว้ และเราอนุบาลไว้ได้ครบ 15-16 วันแล้วมาถึงวันนี้ตรงบริเวณที่เราจะปลูกนั้นเมื่อวันก่อนเราก็ปลูกทุเรียนบ้านไว้แล้ว3ต้นเพื่อที่จะทำการเสริมขาวันนี้เราจะเอาหมอนทองที่เราอนุบาลไว้แล้วเนี่ยมาลงปลูกตรงกลางนั้นนะครับมาดูตรงใกล้ๆนะครับ ดูลักษณะของ รากขดนะครับ นี่คือลักษณะของรากแก้วแต่เดิมนั้นออกมาตรงนี้แล้วก็ขดไปตามนี้นะครับนี่คือรากแก้วที่ขดที่เราจะตัดออก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรากแก้วที่ขดเหมือนกันที่เราจะตัดออก ถ้าเราสังเกตก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับรากฝอยกำลังแตกออกมาใหม่นี่ครับ นี่รากฝอยก็กำลังแตกออกมาตัวนี้ก็จะเป็นรากที่กำลังจะแตกออกมาใหม่ ลักษณะอย่างนี้นะครับก็ถือว่าพร้อมในการที่เราจะทำการเอาลงปลูกได้เพราะว่าใบนั้นเริ่มแก่แล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ตัดบริเวณรากที่ขดก่อนนะครับ รากขดนี้เราสามารถตัดออกได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้เขางอกใหม่ นะครับจุดใดที่มันงอมันขดเราก็ตัดทิ้งได้เพื่อให้เขางอกใหม่นะครับ นี่ครับ ยังไงเขาก็ต้องงอกใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับกรณีของการที่รากขด นะครับ จากนั้นแล้วเราก็จะเอาพยุง ดูครับตรงนี้เราจะเห็นว่านี่ครับ ลักษณะของรากฝอยนะครับรากฝอยนี่เขาแตกออกมาแล้วเขาเจอถุงพลาสติกเขาออกไม่ได้เขาก็จะ ลงมาตามนี้ลงมาตามนี้พอมาถึงก้นถุงเขาก็จะเหี่ยวไปแต่ไม่เป็นไรนะครับหลังจากที่เราเอาลงปลูกพยาบาลใหม่เสร็จแล้วเขาก็จะ ค่อยๆขยายออกไปใหม่เนี่ย มาดูนะครับขั้นตอนในการปลูก เราขุดหลุมไว้เตรียมพร้อมแล้วนะครับเราก็ กำหนดทิศทางดีๆนะครับว่าเราจะเอาไปทางทิศไหนนะครับสำหรับกิ่งก้าน เราก็จะเอาลงปลูก ทุเรียนบ้าน 2-3 ต้นนี้เราปลูกไว้เพื่อที่จะทำการเสริมขานะครับในอนาคต นี่ครับลักษณะปลูก ก็กำหนดทิศทางดีๆว่าจะเอากิ่งไปทางไหนนะครับ ก็โอเคถ้าได้แล้วเรียบร้อยเราก็กลบได้เลยนะครับ การกลบ ก็กลบ ให้ประมาณถึงตรงนี้นะครับไม่กลบทั้งหมดนะครับกลบมาถึงปานนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาพวกดินพวกอะไรมาใส่ ดินที่เราจะเอามาใส่นี่จะเป็น ลักษณะดินขุยไผ่นะครับ ดินขุยไผ่นี่จะมีข้อดีเยอะแยะเลย นะครับ ครับดินขุยไผ่ เราเอามาใส่ได้สำหรับใบไผ่นี่เราเอามาใส่เพื่อที่จะเป็นการ อมความชื้นช่วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาดินมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดินก็เอาดินตรงนี้ใส่ได้ครับนี่เป็นดินลูกรังนะครับ ใส่ไปได้เลย นี่คือการปลูก ทุเรียนเล็กนะครับ ซึ่ง วิธีการปลูกนั้นก็ มีหลายวิธีนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือการดูแลหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเนี่ย การดูแลสำคัญนะครับ อย่าให้ น้ำเยอะจนเกินไป ให้น้ำขนาดพอดีพอดี ให้มีความชุ่ม ที่เราทดลองปลูกในครั้งนี้เป็นการปลูกใน ฤดูหนาวนะครับ เพื่อเป็นการทดลองไปในตัว ครับ ว่าการปลูกทุเรียนนั้นสามารถปลูกได้ ทุกฤดูถ้าเราดูแลได้ดูแลเป็นนะครับถูกวิธี เราก็มีสิทธิ์ที่จะรอดไปได้ นี่นะครับ ดินที่เราเอามาใส่นี่ หากว่าเป็นดินที่ร่วนดินที่มีจุลินทรีย์ ก็จะเกิดผลดีมากกว่านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราลดน้ำไปเรื่อยๆก็จะยุบลงไปเรื่อยๆแต่การที่ยุบไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็เติมไปได้เรื่อยๆนะครับนี่คือการปลูก แบบ ยกโคกนะครับ ดินที่เราปลูกตรงนี้นะครับ เราทำการยกโคกไว้แล้วปรุงดินไว้แล้ว นะครับ ดินแถวๆนี้เราทำการปรุงไว้ก่อนหน้านี้เป็นประมาณ20กว่าวันแล้วนะครับ เราใส่ปุ๋ยหมักใส่น้ำหมักลดน้ำหมัก เพื่อให้ดินตรงนี้ มีความชุ่มชื้นและก็มีจุลินทรีย์มีธาตุอาหาร โอเคนะครับหลังจากนี้แล้วเราก็จะรดน้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านดูเป็นประจำตลอดเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนสวัสดีครับที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ